มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานดอกลำดวนแบบกลีบ 2 ชั้นมาให้เบิ่งจ้า ก่อนอื่นให้เราตัดเส้นยาว 40 เซนติเมตร เส้นสั้น 10 เซนติเมตรเด้อจ้า พับลงมา 10 เซนเพื่อเฮ็ดฐาน เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนจ้า เอาเส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าตรงกลางของเส้นที่ 1 จ้า แล้วก็รวบริบบิ้นเส้นที่ 3 เข้าตรงกลางจ้า จากนั้นหาเหรียญมาใส่จ้า พับริบบิ้นเส้นสั้นลงเพื่อล็อกเหรียญเด้อจ้า แต่ว่าเส้นที่ 4 เราก็สิสอดเข้ารูคือเก่าจ้า บีบให้แน่นจ้า จากนั้นพลิกกลับ เก็บริบบิ้นปลายสั้นทั้งหมดทั้ง 4 เส้นเลยจ้า ริบบิ้นที่บุ๋มใช้ก็คือริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 สีขาวนมเด้อจ้ามื้อนี้ จากนั้นพลิกกลับเฮ็ดดอกจ้า โค้งริบบิ้นมาทางซ้ายแบบนี้เด้อจ้า จากนั้นก็ให้ทำการสอดได้เลย โค้งริบบิ้นมาทางซ้าย จากนั้นก็สอดได้เลยจ้า สำหรับการเฮ็ดกลีบแบบนี้ก็สิเป็นพื้นฐานของหลายๆ ดอกเนาะจ้า เฮ็ดง่ายบ่ซับซ้อนจ้า โค้งริบบิ้นมาทางซ้ายแล้วก็สอดได้เลยจ้า พอได้ครบ 4 เส้นแล้วก็สิได้แบบนี้จ้า จากนั้นเอาเส้นสั้นมาสอดได้เลยจ้า เส้นสั้นที่บุ๋มใช้มื้อนี้ก็คือสีเหลืองจ้า ข้างหนึ่งตัดตรง ข้างหนึ่งตัดปลายแหลมเด้อจ้า สอดเข้าไปให้เสมอตัวฐานจ้า พอได้ครบแล้วเราก็สิมาเฮ็ดเกสรเด้อจ้า ให้เฮ็ดเส้นสีขาวก่อน พลิกริบบิ้นมาทางขวาจ้า แล้วก็หันเข้าหาเจ้าของแบบนี้ ทำการสอดได้เลยจ้า สำหรับการเฮ็ดเกสรเราสิเฮ็ดไปทีละเส้นเด้อจ้า พลิกริบบิ้นมาทางขวา แล้วหันเข้าหาเจ้าของแบบนี้ แล้วก็ทำการสอดจ้า พลิกริบบิ้นไปทางขวาจ้า แล้วก็หันเข้าหาเจ้าของแบบนี้เด้อจ้า แล้วก็สอดได้เลย พลิกริบบิ้นไปทางขวา แล้วก็หันริบบิ้นเข้าหาเจ้าของจ้า จากนั้นก็สอดเนาะจ้า สำหรับการเฮ็ดดอกนี้ เฮาสิบ่ใส่สีก็ได้จ้า เฮาสิเฮ็ดแค่สีเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าสอดสีก็สิงามขึ้นมาอีกแบบหนึ่งจ้า ก็เบิ่งไปช้าๆ เฮ็ดไปพร้อมบุ๋มเลยเนาะจ้า ปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของแล้วทำการสอดจ้า ปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของ แล้วก็สอดจ้า ปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของแล้วทำการสอดจ้า ปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของ แล้วก็สอดจ้า เกสรก็สิได้แบบนี้เนาะจ้า จากนั้นให้เราตัดเส้นสั้นออก ก็คือเส้นสีเหลืองจ้า ตัดออกแบบนี้เลยจ้า เพื่อว่าเราจะได้เฮ็ดกลีบรอบนอกต่อไปเนาะจ้า พลิกริบบิ้นมาทางขวาจ้า อ้อมกลีบแรก พลิกริบบิ้นลงข้างล่างเนาะจ้า แล้วก็ทำการสอด พลิกริบบิ้นมาทางขวา อ้อมกลีบแรก แล้วพลิกริบบิ้นลงข้างล่างแบบนี้จ้า แล้วก็สอดได้เลย พลิกริบบิ้นมาทางขวา อ้อมกลีบแรก แล้วพลิกริบบิ้นลงข้างล่างจ้า แล้วก็ทำการสอด พลิกริบบิ้นไปทางขวา อ้อมกลีบแรก พลิกริบบิ้นลงข้างล่างแล้วก็สอดได้เลยจ้า สำหรับการดึงก็ดึงให้กระชับไปเลยจ้า นี่กลีบแรกได้แล้ว เราก็สิเฮ็ดกลีบที่สอง เฮ็ดคือกันเลยจ้า พลิกริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็อ้อมจ้า แล้วก็พลิกริบบิ้นลงข้างล่าง ทำการสอดได้เลย พลิกริบบิ้นมาทางขวา พลิกริบบิ้นลงข้างล่างแบบนี้จ้า แล้วก็สอด พลิกริบบิ้นไปทางขวา แล้วก็พลิกลงด้านล่างเนาะจ้า แล้วทำการสอดได้เลย พลิกริบบิ้นไปทางขวาจ้า พลิกลงข้างล่าง จากนั้นก็ทำการสอดได้เลยจ้า กลีบที่ได้ก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้า ก็สิมีความสวยละมุน จากนั้นเราก็มาตัดตกแต่งเด้อจ้า บุ๋มก็สิตัดทางตรงไปเลย สำหรับการตัดแล้วแต่ไผชอบจ้า สิตัดแบบใดก็ตามใจเรามักได้เลยจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า